สุดช็อกมากค่ะ โบว์ เมลดารื้อบ้านครั้งใหญ่หลังเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันค่ะ
Deep down, I felt for you.
ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และมีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับสาวโบว์ เมลดาไม่ว่าเธอจะอยู่ในบทบาทไหน หรืออยู่ในลุคไหน ดูเหมือนว่าเธอจะสวยน่ารักไปซะหมดค่ะ ผมยาวก็ดี ผมสั้นก็น่ารัก แถมยังเป็นขวัญใจของแฟนๆละครอีกเพียบค่ะ
Close the door, waiting a chance for when.
โดยเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ 11 สิงหาคม ในอินสตาแกรมของโบว์ เมลดา ก็ได้อัปเดตคลิปสั้นๆ ขณะที่เธอนั้นกำลังขนย้ายกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ตัดออกมาจากในบ้านค่ะ เหตุเพราะว่าพบว่ามีงูตัวใหญ่อยู่ในสวนนั่นเองค่ะ
Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you.